มานี่ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับถึงเรื่องราวจากฝั่งเกาหลีกัน
อืม
จัดมาเลยครับ
ข่าวแรกของเรานะคะ Seoul Inside ค่ะวันนี้มีแต่ข่าวฟ้องร้องกันค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะกับทางต้นสังกัดของวง Exid ล่าสุดเตรียมที่จะฟ้องร้องนะคะสำนักข่าว ที เอ็ม ซี จะเป็นเพราะอะไรต้องไปติดตามกับข่าวนี้ค่ะ สำนักข่าว ที เอ็ม ซี ค่ะถูกต่อว่าอย่างหนักเลยนะคะหลังจากที่ผู้สื่อข่าวประจำรายการได้ล้อเลียนสมาชิกวง Exid ค่ะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดแถมยังแทบจะพูดสื่อสารอะไรไม่ได้เลยนะคะด้วยท่าทีในเชิงดูถูกค่ะโดยยาดังต้นสังกัดของวงนะคะก็มองว่าการล้อเลียนการพูดภาษาอังกฤษของสมาชิกวง Exid เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเหยียดเชื้อชาติของทางสำนักข่าว ที เอ็ม ซี อย่างชัดเจน โดยจอห์นซึงฮวีนะคะ ซี อี โอ ของทางเยดัง Entertainment ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Dispatch ค่ะว่าเขารับไม่ได้เลยที่เกิร์ลกรุ๊ปในสังกัดถูกดูถูกถึงขนาดนี้ค่ะ นอกจากจะล้อเลียนเรื่องการพูดและภาษาอังกฤษไม่ชัดเจนของจองฮวานะคะซึ่งเข้าข่ายการเหยียดเชื้อชาติแล้วทาง ที เอ็ม ซี ก็ยังล้อเลียนสมาชิกวงที่กำลังมีความสุขที่ได้เห็นแฟนคลับมาให้การต้อนรับที่สนามบินนานาชาติณนครลอสแองเจลิสเป็นจำนวนมากค่ะโดยหลังจากที่สมาชิกสาวนะคะได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ไม่พอใจกับท่าทางการล้อเลียนของ ที เอ็ม ซี อย่างมากเช่นกันโดยทางตัวแทนของเยดังนะคะก็ได้เตรียมที่จะดำเนินการทางกฎหมายกับทาง ที เอ็ม ซี และจะส่งสารแสดงความไม่พอใจไปยังสำนักข่าวแห่งนี้โดยตรงด้วยค่ะ คลิปข่าวของ ที เอ็ม ซี ที่นำเสนอไปนะคะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยล่ะค่ะแล้วก็มีคนในวงการบันเทิงเกาหลีหลายคนไม่พอใจค่ะไม่ว่าจะเป็นแอมเบอร์แห่งวง เอฟ เอ็กซ์ ที่ต่อว่า ที เอ็ม ซี ว่านำเสนอข่าวที่ไม่สร้างสรรค์และทำให้ชาวอเมริกันต้องรู้สึกแย่ไปด้วยทางด้านแท็กยอนค่ะแห่งวง ทู พี เอ็ม ก็ได้แสดงความเห็นเช่นกันว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสำเนียงที่เป๊ะหรือว่ามีไวยากรณ์ที่ถูกต้องเพราะหัวใจที่สำคัญของการพูดภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตามนะคะก็คือการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกสุดๆที่สมาชิกวง Exid ถูกล้อเลียนเพราะพยายามพูดภาษาอังกฤษเพื่อที่จะทักทายแฟนๆชาวอเมริกันนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องระดับชาติแล้วนะคะเรื่องราวจะจบลงยังไง ที เอ็ม ซี จะว่ายังไงเดี๋ยวเรามีข่าวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ